บัณฑิตนิลกาฬ บทที่96ความหลังสองสครานเต็งเฮาสถานเฮือกโพร่งว่า ผลกรรมตามสนองตัวเจ้ไม่ใช่โคจรลมปานผิดแนวทางหรือ ไม่นับเป็นการกระทำของคน การกระทำของคนหมายความว่าอะไร เป็นซือแปลงโทษต่อเราเต็งเฮาแตกตื่นตกใจยิ่งนี่เป็นความลับที่คาดคิดไม่ถึงอีกประการหนึ่งต้องกล่าวว่าซือแปของตัวเจ้เป็นใคร บุคคลกระเดื่องเรื่องลือนามอีกไม่นานท่านจะทราบเองท่านยอมรับฟังความหลังอันอดสูใจของเราหรือไม่ หากแม้นตัวเจ้ยินยอมบอกเล่าผู้น้องยินดีรับฟังหูเหยินเงาโลหิตแงนหน้าขึ้นขายลำดับความทรงจำชั่วครู่จึงกล่าวเสียงอ้อยอิง เรายังมีเจ้เจ๊พี่สาวนางหนึ่งเราสองพี่น้องความจริงเป็นสตรีดีงามมิคาดครอบครัวได้รับโรคระบาดบิดามารดาล้วนเสียชีวิตทั้งที่ยังไม่เติบใหญ่ก็ถูกอาผู้ชั่วร้ายนำไปขายยังซ่องคณิกาอ้อทั้งนี้เพราะชะตากรรมนั้นจึงกำหนดวิถีชีวิตของเราสองพี่น้อง ในคราก่อนท่องเที่ยวเลียบริมน้ำเรือโดยสารพลิกคว่ำพัดตกลงสู่แม่น้ำ บังเอิญปรากฏยอดคนชาวริมท่านหนึ่งผ่านมายื่นมือช่วยเหลือไว้ เห็นเราสองมีส่วนสัตว์ปณิพานไม่เลวจึงรับไว้เป็นศิษย์นำกับเทือกเขาอบรมกล่อมเก่า8 ปีให้ดังเราร่ำเรียนวิชาฝีมือสำเร็จแตกฉานเต็งเฮาซักถามว่าภายหลังเล่ายามเร้นกายในเทือกทิวเขาสมควรมีจิตใจสงบเยือกเย็นแต่อาจบางทีเป็นลิขิตกลั่นแกล้งซือแป๋เห็นเราสองพี่น้องย่างเข้าไว้สาวแล้วสมควรมีที่พึ่งพิงดังนั้นสั่งเราสองออกจากเทือกเขา เลือกเฟ้นชายที่เหมาะสม1 ปีให้หลังจึงหวนกลับไป ซือแป่ท่านนับเป็นผู้โสที่เปี่ยมเหตุผลนัก ถูกแล้วเราสองพี่น้องพอออกจากเทือกเขาได้เห็นโลกอันงดงามละลานกอบกับมีฝีมือไม่ต่ำทรามจึงขาดความยับยั้งชั่งใจกระทำไปตามอารมณ์1 ปีที่ผ่านไปนามอันอื้อฉาวแพร่สะพัดออกถูกเรียกหาเป็นกังโอ้นออิวสองสครานแห่งกังโอ้เต็งเฮากล่าวอย่างมึนงงผู้น้องออกท่องเที่ยวสายเกินไปไม่เคยได้ยินมาก่อน นั่นเป็นเรื่องเมื่อหลายสิบปีก่อนท่านย่อมไม่ทราบได้ ต่อมาเล่า เหลวแหลกไปเวลา1 ปีกับไม่พบพานฝากฝังสาเหตุเพราะชื่อเสียงอื้อฉาวหากเป็นเจ้าชาวอธรรมเราสองพี่น้องหาแยแสสนใจไม่สำหรับชาวธรรมะกลับไม่ยอมถ่อมตัวมา เมื่อครบกำหนด1 ปีสมควรกับเทือกเขาไปรายงานกระมังถูกแล้วแล้วสองพี่น้องกลับไปโป้ปดซือแปประโคมโหมตนเป็นวีรสตรีเต็งเฮากล่าวถามว่า ซือแปท่านไม่เคยออกจากเทือกเขาหรือ น้อยครั้งนักจะออกสู่วงนักเลงเราสองพี่น้องเมื่อหวนกลับเทือกเขาบังเอิญพบว่าซือแปสุกซ่อนจู่ง่วนจริงเก่งตำรายังโฉมคงสภาพอยู่เล่มหนึ่งดังนั้นเริ่มขโมยฝึกปรือแต่หลักวิชานั้นลึกล้ำยิ่งมิอาจเรียนรู้ในเวลาสั้นๆเวลาพอนานเข้าก็ถูกซือแปพบเห็น ผลสุดท้ายเล่าซือแปเดือดดาลยิ่งอบรมดุด่าเราสองเห็นว่าเมื่อเป็นเช่นนี้พานถ่ายทอดให้อย่างเปิดเผยเจตนาดั้งเดิมของซือแปคิดเห็นว่าวิชายังโฉมคงสภาพฝืนกับกฎธรรมชาติจึงเก็บงำไว้ นี่นับว่าฝืนกับกฎธรรมชาติจริงหูหยินเงาโลหิตเอ่ยสืบต่อ ยาเมื่อใกล้เรียนสำเร็จซือแปออกจากเทือกเขาไปเยี่ยมเยือนสหายล่วงรู้ถึงความประพฤติในวงนักเลงของเราสองคุณแค้นจนแทบคุ้มข้างรุดกลับมาคิดทำลายพลังฝีมือพวกเราเราสองพี่น้องพร่ำวิงวอนขอร้องจึงเปลี่ยนความตั้งใจเป็นจองจำพวกเราไว้5 ปีโอ้เป็นการลงทันที่หนักหนานัก ซื้อแปยามขุ่นแค้นจึงทำลายตำรายังโฉมคงสภาพเช่นนั้นเราสองเรียนรู้วิชายังโฉมสำเร็จขาดแต่บทสุดท้ายทำให้เลือดลมไม่อาจคืนสู่จุดศูนย์ทุก1 ปีจะกำเริบคราหนึ่งอยู่ในภาวะวิปลาสฟั่นเฟือนต่อให้เราสองพี่น้องวิงวอนอย่างไรซือแป๋ก็ไม่ยอมบอกเคล็ดชักนำลมปานคืนสู่จุดศูนย์เจ้เจ๋เราขุ่นแค้นจะมาเกิดจิตชั่วร้ายฉกฉวยโอกาสที่ซือแป๋นั่งโคจรลมปานลงมือประทุษร้ายจนซือแป๋ประสบภัยไฟธาตุแตกพิการไปครึ่งร่าง แต่งเหาโอสิวกายอย่างหนาวเหน็บมิได้หูหยินเงาโลหิตหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อตอนนั้นเราไม่เห็นพ้องด้วยแต่เพศภัยเมื่อเกิดขึ้นมิสามารถเหนี่ยวรั้งได้เจ้เจท่านมิได้สำนึกเสียใจ หาไม่ได้ นางกลับคุกคามซือแป๋บอกเคล็ดวิชานั้นออกมาซือแป๋ไม่ยอมตามเจตนาเดิมของท่านผู้เฒ่าคิดรอจน5 ปีให้หลังจึงถ่ายทอดต่อเราสองพี่น้องเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่มีหวังแล้วเต็งเฮาฉุกใจคิดกล่าวว่าซือแป่ท่านเป็นเทพไร้พระสมธุรีหรือหาใช่ไม่เราสองพี่น้องไม่ยอมหมกกายในเทือกเขา จึงออกสู่วงนักเลงอีกคราเราปรากฏขึ้นด้วยรูปโฉมหูหยินเงาโลหิตสำหรับสองสะคานแห่งกังโอ้เมื่อการก่อนค่อยๆลบเลือนจากความทรงจำของชนชาวบริมแล้วมินานให้หลังเราได้รู้จักกับเทพไร้พระสมัทุรีพักพำนักร่วมกันดังนั้นเป็นนายหญิงของเกาะไร้พระสมัทุรีที่แท้เป็นเช่นนี้ เทพไร้พระสมัทุรีหลังจากสิ้นอายุไขเราจึงเป็นประมุขเกาะดังนั้นกีดกันเป็นเขตห่วงห้ามภายหลังก็รู้จักกับดัชนีล่าวิญญาณกงซุนกึงเต็งเฮาหวนนึกถึงตนเคยอาศัยโฉมหน้าบัณฑิตนิลกาฬทำลายพลังฝีมือดัชนีล่าวิญญาณกงซุนกึงซึ่งอยู่ในบัญชีรายชื่อที่ซื้อแป่มอบให้ดังนั้นกล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้จักบุคคลนี้ภายหลังเล่า นับจากนั้นเราก็พาตัวเข้ามาในวิถีชีวิตของท่านมิจำเป็นต้องบอกเล่าอีก ซื้อแป่ท่านเล่า ยังอยู่ในเทือกเขาปึงเพียเคยบอกว่าท่านคิดช่วยเหลือเดี๋ยวนี้อาภรณ์ขาวเหมยสะท้อนหิมะ หูหยินเงาโลหิตกล่าวเสียงอ้อยอิงตีตีเราจะส่งเสริมสองท่านเต็งเฮาพุ่งพ่านใจอีกคราคิดไม่ถึงว่านางกลับแปรเปลี่ยนปานนี้นับว่าเป็นยามกลับใจสามารถพบฟากฝั่งดังนั้นกล่าวว่า ตัวเจ้ผู้น้องนับถือเลื่อมใสในตัวท่านยิ่งมิทราบเจ้เจท่านตอนนี้อยู่ที่ใด ยังอยู่ในเทือกเขาอีกไม่นานท่านสามารถพบนางแต่เกรงว่านางไม่ยอมกลับใจแน่แล้ว ตัวเจ้ฉะไหนถูกจัดอยู่ในแปดอสูรฟ้าดินด้วย นี่เป็นชนชาวริมเรียกขานร่วมกันความจริงแปดอสูรฟ้าดินหามีความสัมพันธ์ต่อกันไม่ ตัวเจ้คงทราบแล้วว่าเหมยสะท้อนหิมะจิตสำนึกถูกสยบทราบแล้วนอกจากผู้ลงมือสยบแล้วคาดว่ามีแต่ซือเป๋เราที่สามารถขี้ข่ายได้เต็งเฮาตากระจ่างวูบโพ่งว่าซื้อแป่ท่านยินยอมช่วยเหลือหรือ ย่อมต้องช่วยเหลือ อย่างนั้นตอนนี้สมควรทำอย่างไร ท่านนำพานางมาพวกเราเดินทางขึ้นเหนือพร้อมกันเต็งเฮาลังเลใจขึ้นมาตอนนี้อื้อบุญหลังถูกผู้เฒ่าสภาพคร่ากลุ่มหมู่บ้านเทียมเมฆอาจถูกรุกรานตนหากเห็นแก่ความรักฉันบุรุษสตรีจากมาโดยไม่แยแสออกจะขาดคุณธรรมแต่เหมยสะท้อนหิมะต้องได้รับการรักษาโดยเร็วจุดเส้นถูกสยบนานไปยอมเป็นผลกระทบกระเทือนต่อนางแล้วนี่สมควรทำอย่างไรผู้หญิงเงาโลหิตกล่าวว่า ตีตียังละเลอันใด เต็งเฮาจึงบอกเล่าเหตุการณ์ที่หมู่บ้านเทียมเมฆถูกผู้เฒ่าสภาพคุกคามและพรรคเทพกรคิดแผ่อิทธิพลมายังบุริมภาคใต้ออกไป ฮูหยินเงาโลหิตขมวดคิ้วครุ่นคิดแล้วกล่าว ยังคงช่วยคนสำคัญ เรื่องในที่นี้ไม่น่าวิตกนักเห็นได้อย่างไร ประการแรกผู้เฒ่าในสภาพกล้ากุมธิดาอื้อห้วยหัวเป็นตัวประกันนับเป็นการทำของชนชั้นต่ำช้าแสดงว่ามันมิมีขุมกำลังโยกคอนหมู่บ้านเทียมเมฆ อื้อห้วยหัวเมื่อตกลงใจเสียสละธิดาพิทักษ์คุณธรรมตั้งก่อค่ายกลเตรียมต้านรับ จึงไม่น่าวิตกนักส่วนผู้เฒ่าในสภาพ เห็นตัวประกันเป็นแผนลุกย่อมไม่ทำลายนางไปเต็งเฮาผงกศีรษะกล่าวว่า วาจานี้มีเหตุผลประการที่สองสาขาพรรคเทพมังกรเมื่อถูกทำลายยามกระทันหันคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดเท่าที่เราทราบมาป้อมจันทรากำลังจะตอบโต้พรรคเทพมังกรอย่างรุนแรงพรรคเทพมังกรต้องตะเตรียมพร้อมมิอาจดำเนินการอื่นอีกตามคำบอกของเจ้เจ สามารถผะจากที่นี้ชั่วคราวมิผิดหาไม่เหมือนสะท้อนหิมะอาจเกิดเหตุไม่คาดหมายใด ท่านต้องคับแค้นเสียใจไปชั่วชีวิตเต็งเฮาสถานใจวูบกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวตกลงข้าพเจ้าขอติดตามตัวเจ้ขึ้นเหนือไปมิทราบคิดออกเดินทางเมื่อใด ท่านปลีกตัวไปสะสางเรื่องราวในที่นี้พบกันใหม่ในยามค่ำคืนแต่เรื่องของเราไม่อาจแพร่งพรายไปผู้น้องทราบเพียงแต่จะนำพานางขึ้นเหนือด้วยวิธีใด ความนี้เป็นหน้าที่ของเราเอง อย่างนั้นผู้น้องจะกลับไปสั่งเสียเรื่องราวพบกันใหม่ในคืนนี้ ท่านไปเถอะเต็งเฮาจ้องมองฮูหยินเงาโลหิตอย่างลึกซึ้งพันพบว่าหางตาของนาง คอด้วยหยาดน้ำแต่กลับไม่มีวาจาปลอบประโลมนางอึ้งไปวูบจึงกล่าวอย่างสะทกสะท้อน พอเพื่อทดแทนไมตรีอันสูงส่งขอให้ผู้น้องเรียกหาท่านเป็นตัวกอดังเดิมเถอะ หูหยินเงาโลหิตแย้มยิ้มออกมากล่าวคำประเสริฐน้ำตากลับไหลดินลงอาบสองแก้มเต็งเฮาก็มาเกิดความหดหู่ใจแต่ยังข่มกั้นไว้กล่าวว่า ตัวกอข้าพเจ้าต้องไปแล้ว หูหยินเงาโลหิตโบกมือคราหนึ่งขยับเขยื้อนริมฝีปากแต่กลับปราศจากซุ้มเสียงเปล่งออกมาปึงเพียพันปรากฏกายขึ้นเพ่งตามองเต็งเฮาอย่างพุ่งพ่าน ยี่จู้ยิน หูหยินวิปลาสแล้วนางคิดทำลายตัวเองหูหยินเงาโลหิตกล่าวอย่างหดหู่ เสี้ยวเพียเพียน้อยมิต้องกล่าวแล้วเราชมชอบทำเช่นนี้ หูหยินท่าน ชีวิตคนสั้นยิ่งสมควรมีการกระทำอันเลิศล้ำ ลาวแม้เรียนรู้วิชายังโฉมคงสภาพแต่อายุไขใกล้สิ้นสุดแล้วแม้ไม่ล่วงโรยลงแต่มิอาจไม่ตายเอ่ยถึงตอนนี้น้ำตาต้องพรั่งพรูลงอีกคราเปิงเพียถึงกับเบือนหน้าไปเช็ดคราบน้ำตาเต็งเฮาอดตื้นตันใจไม่ได้ วาจาอันสำนึกซึ้งถึงแก่นแท้ของชีวิตฮูหยินเงาโลหิตมีขายกล่าวจากปากของนางอสูรเลยบรรยากาศเปี่ยมความระทดโศกสลดเต็งเฮาขบกรามกรอดดีดกายปราดไปอย่างรวดเร็วตนขายผ่านความฝันอันพิสดารมาตื่นหนึ่งขณะจะหวนกลับหมู่บ้านที่ได้ลมขวาเงาพักพำนักแต่แล้วฉุกคิดว่าโก้ชิวเร้งยังรอคอยตนอยู่ภายในเมืองดังนั้นวกกายกลับเข้าตัวเมืองตลอดลายทางรู้สึกว่ารูปโฉมอันงามสขานล้ำของผู้หญิงเงาโลหิตยังเคลื่อนวูบวาบอยู่หน้าสายตายากสลัดทิ้งไป เหตุแปรเปลี่ยนอภิสดารนั้นนับว่าคาดคิดไม่ถึงกระไรปานนั้นนางบอกว่าคิดยึดครองจิตใจตนไม่ต้องการเลือนล่างตนนับเป็นความรู้สึกนึกคิดอันสูงส่งนักและนางพอเป็นคนเงาแดงมาคบหากับตนพิธีการเยี่ยงนี้สุดที่อิสตรีสามัญจะกระทำได้ผู้ใดมีความเด็ดเดี่ยวและการเสียสละปานนั้น คนมิว่าเป็นจอมอสูรมารโฉดยังมีมโนธรรมติดกมลเพียงแต่มโนธรรมส่วนนั้นบางถูกความละโมบกบบังไว้ บ้างก็ไม่มีโอกาสแสดงออกมินานให้หลังกลับมาภายในเมืองเต็งเฮาโรดแล่นสู่โรงเตียมโง่ฮกเข้าเขตตึกหลังมาถึงหน้าประตูห้องที่โก้ชิวเร้งพักพำนักคมสติแล้วลองเรียกเบาๆเจ้เจ๊ผู้น้องกลับมาแล้ว การกลับประหลาดนัก ภายในห้องปราศจากซุ้มเสียงขานลับเต็งเฮางงงันวูบจึงส่งเสียงดังขึ้น ชิวเรงเจ้ข้าพเจ้าสามารถเข้าไปหรือไม่ ยังคงปราศจากซุ้มเสียงใดเต็งเฮาสงสัยใจยิ่งนางนั้นย้ำว่าจะรอคอยตนกลับมาย่อมไม่จากไปโดยไร้สาเหตุนี่ที่แท้เป็นเรื่องราวใดด้านหลังมาเกิดเสียงฝีเท้าดังขึ้นพอหันกายไปเห็นเป็นผู้รับใช้ได้ยินมันกล่าวว่า เซียงกงต้องการพบอรุกะสตรีนางนั้น ถูกต้อง นางเพิ่งจากไปเมื่อครู่นี้อะไรนางไปแล้ว อาคารุกะสตรีนั้นทิ้งข้อความไว้ให้มอบต่อเซียงกงก้าวพางใช้สองมือเสนอกระดาษที่พับซ้อนกันมาเต็งเฮารับไว้แล้วคลี่ออกเห็นมีใจความว่า เฮาตีเราเพิ่งรับข่าวด่วนจำต้องไปจากที่นี้เสียใจที่ต้องผิดนัดหากเฮาตีมิมีเรื่องรีบด่วนขอให้พบกันริมทางหลวงนอกตัวเมืองที่เดิมในเที่ยงวันพรุ่งนี้ จากโก้ชิวเร้งเต็งเฮาพออ่านจบความก็ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยขบคิดไม่เข้าใจว่าโก้ชิวเร้งมีเรื่องรีบด่วนใดจึงจากไป และเห็นผู้รับใช้ยังยืนเสื่องซึมเศร้าอยู่ด้านข้างขบคิดแล้วกล่าวว่า หากแม้อรุกาสตรีนั้นหวนกลับโปรดบอกกับนางว่าข้าพเจ้ามีเรื่องรีบด่วนต้องขึ้นเหนือไป น้อมรับทราบเต็งเฮาออกจากโรงเตี๊ยมมาเห็นไปยามกลางวันหากมุ่งตรงสู่ที่พำนักของเล่ากอเกรงว่าจะตกอยู่ในเป้าสายตาศัตรูดังนั้นออกทางประตูเมืองตะวันตกจงใจลดซ้ายเลี้ยวขวาแน่ใจว่ามิมีคนสะกดรอยจึงทุ่มเทร่างเข้าสู่หมู่บ้านชาวนานั้นเพิ่งเหยียบย่างเข้ามาก็แววเสียงเหมยสะท้อนหิมะแพทย์ดาอยู่ภายในห้องอดเจ็บแปรปราบใจไม่ได้เดานี้อันเลิศล้ำกับถูกเคี่ยวเข็นป่านนี้พอผลักประตูที่ปิดแง้มไว้ออกและเห็นไล่ลมขวาเงารำเดิมเพียงลำพังผู้รอบรู้สารพันนั่งพักผ่อนอยู่มุมห้องพอพบเห็นเต็งเฮาก็รีบยืดกายขึ้นไล่ลมขวาเงากล่าวว่า น้องเราจากไปครึ่งค่อนวันสร้างความกังวลแก่คนนัก ผู้น้องบังเอิญพบพานสหายท่านหนึ่งผู้ใดคนเงาแดงอ้อเป็นคนที่มีกลิ่นอายอิสตีนั้นเป็นไรหรือคำว่ากลิ่นอายอิสตีทำให้เต็งเฮาสถานใจเล็กน้อยแท้ที่จริงนางเป็นอิสตีต่างหากทั้งยังเป็นโฉมสคานอันอื้อฉาวหากบ่งบอกออกไปย่อมสร้างความแตกตื่นแก่เล่ากอทั้งสองดังนั้นซุกงำไว้กล่าวว่า มันบอกว่ามีหนทางฟื้นฟูสัมปชัญญะให้กับเหมยสะท้อนหิมะไล่ลมขวาเงาชมายตามากล่าวว่า เมื่อมันมีหนทางรักษาจริงยายไม่ร่วมทางมาด้วย ไม่ผู้สามารถรักษาเป็นซื้อแปของมันอ้อซื้อแปมันอยู่ที่ใด ต้องขึ้นเหนือไปผู้รอบรู้สาพันสอดคำขึ้น ซื้อแปมันเป็นใคร มิทราบมันไม่ได้บ่งบอก เป็นเทพไร้พระสมธุลีหรือ หาไม่ได้เทพไร้พระสมธุลีเสียชีวิตไปแล้วไล่ลมขวาเงาหัวเราะฮิฮิกล่าวว่าคนปากมากครานี้ท่านผิดแล้วเบือนหน้ามายังเต็งเฮาถามว่าท่านตกลงใจทำอย่างไรผู้น้องตะเตรียมนำพานางไปขอการรักษาในคืนนี้ ไล่ลมขวาเงาถลึงตากล่าวว่า ท่านนับเป็นเป้าหมายอันโดดเด่นหากนำพานางออกเดินทางพรรคเทพมังกรไม่ทุ่มเทกำลังทั้งมวลจัดการท่านก็แปลกไปแล้วสำหรับความนี้คนเงาแดงบอกว่าเป็นหน้าที่มันเองอ้อที่นี้นับว่าไร้เรื่องราวใดแล้วเรากับคนปากมากก็ตะเตรียมกลับขึ้นเหนือเสิร์ฟหาร่องรอยมังกรสามปรากฏ เพราะเรื่องของผู้น้องทำให้เล่ากอทั้งสองต้องเสี่ยงอันตรายปานนี้นับว่าไล่ลมขวาเงาร้องว่าล้วนเป็นวาจาไร้สาระผู้ใดให้ท่านเป็นน้องเราสองนี่เป็นความยอมของพวกเราเอง ยังมีผู้น้องไม่มีเวลากับหมู่บ้านเทียมเมฆแล้วคิดขอให้เล่ากอรุดสู่หมู่บ้านเทียมเมฆสักคราแสดงความเสียใจต่ออื้อจึงจู้บอกถึงความจำเป็นที่มิอาจไม่ขึ้นเหนือและหวังให้สองท่านอาศัยในหมู่บ้านเทียมเมฆระยะหนึ่งช่วยเหลืออื้อจึงจู้ต้านรับผู้เฒ่าสภาพซึ่งคิดรุกรานหมู่บ้าน ไล่ลมขวาเงามิรอฟังจบความก็โบกมือกล่าวว่า ทำไม่ได้เต็งเฮางงงานวูบคิดไม่ถึงว่าเล่ากอจะปฏิเสธบอกปัด